สาระบันเทิงครับ วันนี้มาจู่โจมครับจู่โจม อันนี้มีหน่วยชกหลายหลายหลายนายนะครับอยู่ตรงนี้
ชุดสืบครับผมชุดสืบ
หน่วยชุดสืบชุดสืบครับ
ชุดสืบครับชุดสืบ
อันนี้ spy มาใหม่นะครับ spy มาใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนพี่มีช่องแล้วเหรอตัวเนี้ย
มีผมมีอยู่
โอ้โหไม่
มากิน
ผม
ธรรมดาเนี่ย
เขาครับมากินข้าวครับผม
ผมเป็น เอาละครับ
ก็ของน้ำเทียงนะครับ
สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
ครับผม
อันนี้กลมกับแบนนะครับ เลือกเอานะครับ คนไหนคือกลมคนไหนคือแบนครับ
ครับผม
แต่อันนี้คือลังครับ อันนี้อาจารย์ครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์โจมาเป็นลังครับ
สวัสดีครับผม
นี่ของแท้ครับ
ครับผมคิมหลวงครับ
คิมหลวงมันอยู่ใส
ครับผม เอ็มอีเก้า
สรุป
ครับผม
สรุปเงินหายไปไหน
ร้อยโตครับไม่ได้เลยครับร้อยโตอยู่ครับไม่ได้
ครับมาไม่กินข้าวครับมา
อ๋อค่าเงินบาทลอยตัว
กินข้าวน้ำกันกินเขาครับ
ครับผมค่าเรือบาทตัวครับ
อันนี้ครับบรรยากาศการรับทานอาหารเที่ยงครับ
ไม่ได้เรียกมาครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อาจารย์แอด อาจารย์แอดยี่สิบโลนะครับ ไม่ใช่สิบห้าโลนะ
ก็แม่เล็กเหลว
ไม่แต่ก่อนนี่สิบห้าโลตอนนี้ยี่สิบแล้ว น้ำหนักขึ้น ติดตามครับผลงานของแก๊ง เอ็ม อี ครับ เรามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เป็นช่องของสปายนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นพลขับครับ
ทำไมผมมือสั่นวะเนี่ย
สวัสดีครับ
มือสั่นเพราะว่าขาดไอ้นี่ไงวิตามิน
หาวิตามินเปล่าพี่
อ่าวิตามินซี
ขาดต้องขาดวิตามินครับ
วิตามินซีเปล่าพี่
กินเหล้าไหล
ทำวิตามินให้วิตามิน
อ่าวิตามินซี
มี
วิตามินครับ
มี มีน้ำเก๊กฮวยอยู่ด้วยน้ำเก๊กฮวย
วิตามินหน่อยไหม
อาจารย์ไม่เอาน้ำเก๊กฮวย
มันขึ้นกันหนักครับเมาหลอกเขาอยู่นะ
เฮ้ยดูไปดูมาอาจารย์แอดก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
กลับบ้านสองวันเมาหลอกเขาสองหมื่นแล้วนะสิตาย
ผมก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะมีเงินเป็นล้านนะเนี่ยดู เห็นไหม
มาตรฐานครับมาตรฐานครับผมมาตรฐานครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
ธรรมดาครับเพิ่นเป็นคนเกลี้ยงคนเก่า
นี่ของแท้ครับนี่นี่ อันนี้ของแท้
อันนี้ก็คนเกลี้ยง
อันนี้ก็เช่นกันครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปริญญาโท สาขาวิชา อะไรศาสตร์นะ
อะไรนะลืมแล้วลืมแล้ว
มุก เอามุกไม่ทันเอามุก สาขาลังศาสตร์วิทยา <laughs> แต่ว่าตอนนี้ กายศาสตร์ไปก่อน <laughs> อาหารสุดยอดเลยครับเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลครับสุดยอดครับ เจลินก็เจลินนะครับมานะครับ ไม่มีใครปล่อยมุกเลยนี่
ปล่อยมุกกันบ้าง
มุกมุกหมดครับ
มันจะไม่ได้คิดกันไหม
หิวหิวเขาเลยครับผมเลย
มุก
เออเออแม่ครับหิวเขาครับหิวเขาเดี๋ยวว่า
มุกมันหมดเหลือเหลือแต่แหวนกับสร้อยกับนาฬิกามุก
กันครับ
ฮะ
ผมเขากับยูอันที่ครับพี่น้องน้องนุ่งผมกับ
อ้าว
ไม่เอาล้อเลียนลูกพี่
เอาหน่อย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 
บอก
อาจารย์โจครับผมอาจารย์
จานโจครับผมจานโจครับจานโจไม่ใช่จานโจครับโจครับอาจารย์โจ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์
พี่โจนี่สุดยอดผมรักแก
ครับ
อ่า
จบไหมชัดเจนไหม
ครับผม
ผ่านผ่าน
มาฐานครับมาฐานครับ
มาฐานมาฐานแจ๋วแจ๋ว
แก้วครับผม ใครล้อเลียนลูกพี่เฮ้ยมาได้ใส่อีก
โอ้ย
มึงมาได้ใส
น่าจะใส่
มาได้ใสมาได้ใสอีก
ไม่ใส่อีก
แก๊ง เอ็ม อี นี่มาจากคำว่ามาได้ใสนะครับ
เดี๋ยวเขาจะคลิปรอลูกพี่เด้อ เขาจะให้จานแอดนวดตัวนอนนวดตัวอยู่
ไอ้คลิปแกล้งวะ เออ
เขาถ่ายคลิปมีคนยางแบบกิมยางออกมาโอ้มา อันนี้กำลังนวดนวดอยู่เด้อ เอ้าไม่ใส่อีก มามากินข้าวก่อน
เอาไป
ได้อยู่ได้อยู่
เอามาเอาวะเดี๋ยวมาเปลี่ยนลงช่องเนาะ
มาใช่เอ๊ะสวยจริงสวยจริง
เอาละครับ ให้ชมบรรยากาศอาหารเที่ยงนะครับ
ไอ้เมื่อกี้นะครับที่ผมอันนี้ตัดออกนะครับ
ฮะ ตัดออก ตัดตัดเข้าตัดออก อันนี้เป็น real time นะครับ ช่องนี้ real time ตลอดไม่มีการตัด ไม่มี make sense ครับ มีแต่ make money เอาว่าไปนู่นแล้ว <laughs> ไปไกลแล้ว
เอาหิม
นะครับลาไปก่อนครับกับบรรยากาศการรับประทานอาหารเที่ยงของทีมงาน
ประเดี๋ยวตอนนี้คือจงไว้ว่า
เอ็มอีครับทีมงาน
จำขึ้นเลยในเมื่อเช้า
จอห์นนี่มิวสิกและก็กลมและแบนนะครับ
ขออนุญาต ครับเยี่ยมซื้อเพลงไม่สู่เพลงยังก่อนแข่งมาใส่อีกไหมบอกบอกนะฝากเพลงไหมนะ
ซื้อเพลงไหม อ๋อเดี๋ยวฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
เพลงใหม่นะ
ยังคือ
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
เพลงไหมเพลงไหม
สวยเลย
บ่แมนบ่แมนสวัสดีครับ ไอ้อะไรนะหนุ่ม
สวัสดี
เออหนุ่มวิจัยแอลกอฮอล์นะครับผม
อืม
แล้วก็อีกเพลงที่สองนะครับ สวยอีหลีครับผม นะครับคอยติดตามนะครับ เอ็มวีใหม่ซิงเกิลใหม่นะครับผม
ตามกัน
ครับผม
ติดตามแล้วกันครับยังไม่บอกนะครับว่า
สนุกสนุกมวนๆครับผม
ว่าจะยังไงนะครับฝากด้วยนะครับครับผม
ฝากไว้นะครับ
ครับผม
ครับครับผม
ฝากแล้วอย่าลืมมาเอานะครับ
เอากล้องนี่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ช่อง
ครับ
ผมสวัสดีครับ
ช่องพี่ชื่อช่องอะไรนะพี่
มีสาระบันเทิง
ชื่อช่องอะไรนะ
มีสาระบันเทิง
มีสาระบันเทิงจำไว้เดี๋ยวเข้าไป report เป็น
มีสาระบันเทิงไปเอาตามต่อได้ มันมันเป็นทั้งเพจทั้ง
เราลุม report อะคิวแน่นอน
อ่าแต่ว่ายังไม่สร้างรายได้หรอก
ช่วงนี้มีสาระบันเทิงครับแต่ว่าอีกต่อไปเนี่ยไร้สาระและความบันเทิง
ไร้สาระ มีแต่สละ นะครับลาไปก่อนครับกับช่องมีสาระบันเทิงกับเพจอ่า YouTube
ครับผม
ครับกับทีมงานแก๊ง เอ็ม อี ครับ
<laughs> แจ้งมาใส่
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ